ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ประเด็นข่าวสารของทดีวันนี้ครับกับช่วงเช้าช่วงแรกของนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทัพอุทัยกันหน่อยครับจากทางฝั่งของเจ้าอาร์ตหรือวัฒนากรสวัสดิ์ละครเลยครับมีการอัปเดตออกมาว่าอาจจะต้องย้ายจากทัพอุทัยเลยครับในช่วงเลกที่สองเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการลงเล่นเลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับตามที่ทัพทางฝั่งของทนายช้างป่าหวยค่าแข้งหรืออุทัยธานี เอฟซีครับได้ประกาศคว้าตัวเจ้าแจ็คกี้หรือชารัมบูชารัมบูเลยครับเบ็กไซลูกครึ่งไทยไซปรัสวัย ยี่สิบห้า ปี หลังได้บรรลุข้อตกลงดึงมาจากทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์เลยครับเข้ามาสู่ทีมเพราะเคยพาทีมนั้นครับจบอันดับที่เจ็ดของตารางในศึกไทยลีกเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาเลยครับและการกลับมาในครั้งนี้ของทางฝั่งชารัมโบสเลยครับทำให้ตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมครับเพิ่มเป็นคนที่สามต่อจากทางฝั่งของทิตาธรอักษรศรีเลยครับที่ตอนนี้ครับรับใช้ทีมชาติไทยครับในชุดลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ และก็ได้ลงสนามไปแล้วเลยครับแต่ว่าคาดว่าทีมน่าจะไม่ปล่อยเจ้าตัวเลยครับซึ่งในตรงนี้ครับก็เพราะอีกคนเลยครับที่มีโอกาสที่จะปล่อยมากที่สุดก็คือวัฒนากรสวัสดิ์ละครเลยครับเพื่อที่จะเป็นโอกาสในการลงเล่นของเจ้าตัวเองครับโดยที่มานั้นครับก็ได้ทราบมาเลยครับว่าทีมก็กำลังที่จะมองหาสโมสรที่เหมาะสมให้กับอดีตเบ็กซ้ายของเมืองทองหรืออดีตเบ็กซ้ายของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเลยครับซึ่งตอนนี้ครับก็อยู่ในการเจรจากับหลายฝ่ายอย่างหนักเลยทีเดียวเลยครับหรือสับทางฝั่งของทางด้านเจ้าอาร์ตวัฒนากรนั้นครับเป็นผลผลิตจากระบบเยาวชนของเมืองทองเลยครับเคยถูกส่งไปเก็บประสบการณ์โดยสัญญายืมตัวกับอุดรธานี เอฟซี ในปี สองพันสิบเจ็ด และอีกครั้งกับสโมสรบางกอก เอฟซี เลยครับในปี สองพันสิบแปด จนย้ายไปอยู่กับ บี จี ปทุมเลยครับและล่าสุดค้าแข่งกับทัพอุทัยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เลยครับข่าวสารต่อไปครับ Official อย่างเป็นทางการครับกลับมาอีกครั้งครับสำหรับขอนแก่นยูไนเต็ดได้ทำการเปิดตัวสตีเว่น ลองจิลนักเตะเก่าเลยครับที่ปล่อยออกไปในช่วงแรกๆกลับร่วมทีมในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงปีที่สองอย่างเป็นทางการเลยครับเหลือสำหรับความเคลื่อนไหวครับของทัพจงอางพยองนั้นครับล่าสุดได้ทำการเปิดตัวนักเตะที่เสริมทัพเข้ามาในช่วงเลกที่สองรอบนี้ครับถึงคิวของสตีเว่น ลองจิลและลูกสัญชาติฝรั่งเศสมาตินิสเลยครับอดีตนักเตะเก่าเข้ามาเสริมทัพในโควต้าต่างชาติของทีมในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับซึ่งทางฝั่งของสตีเว่น ลองจิลนั้นครับเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงมากเลยครับทักษะดีและไปกับฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมก็เคยผ่านการลงเล่นในเวทีแข่งขันระดับสูงมาแล้วครับอย่างถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยผ่านการค้าแข่งในลีกระดับสูงในยุโรปทั้งในลีกของฝรั่งเศสเบลเยียมหรือแม้แต่ลีกของโปแลนด์และเนเธอร์แลนด์ด้วยกันเลยครับซึ่งสำหรับเส้นทางการค้าแข่งในเวทีไทยลีกของเจ้าตัวนั้นครับได้โชว์ผลงานที่ดีกับราชบุรี เอฟซีในฤดูกาล สองพันสิบแปด จนถึงฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ด และกับทัพอุทัยธานี เอฟซีเลยครับก่อนจะย้ายเข้ามาร่วมทัพขอนแก่นครั้งแรกในฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดทำไป สี่ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์โดยหลังจบฤดูกาลครับก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่กับทีมเกษตรศาสตร์ เอฟซีเลยครับโดยในช่วงแรกๆนี้ครับทำผลงานลงเล่นไปทั้งหมด สิบสาม นัดทำไป สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ก่อนที่ทางฝั่งของขอนแก่นครับจะดึงตัวกลับมาอยู่ในช่วงเลกที่สองนี้อีกครั้งนะครับข่าวสารที่สามครับเราขอไปต่อที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลในไทยลีกสองกันหน่อยครับอย่างทัพพลังกาญจน์ เอฟซีได้บรุกขอตกลงคว้าตัวเจนรบสำเภาดีครับศูนย์หน้าจากพีทีประจวบเข้าไปร่วมทีมครับโดยสัญญายืมตัวเลยครับ โดยสับทางฝั่งของเจนรบสำเภาดีนั้นครับที่ปัจจุบันครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีเลยครับเคยผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็น บี อี ซี เทโรศาสนะหรือโปลิศเอฟซีในปัจจุบัน เอส ซี จี เมืองทองครับตราด เอฟซี การท่า เอฟซี ลำพูนวอริเออร์และ บี จี ปทุมครับและล่าสุดกับ พี ที ประจวบเป็นสโมสรล่าสุดนอกจากนี้ครับก็ยังเคยติดทีมชาติไทยเลยครับใน ยู สิบเก้า ปี ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม ปีรวมถึงครับยังเคยพาทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญทองซีเกมได้อีกสองสมัยก็คือในปี สองพันสิบห้า และปี สองพันสิบเจ็ด อีกด้วยเลยครับก็จะได้กลับมาร่วมงานกับนายเก่าอีกครั้งเลยครับอย่างโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงนั่นเองเลยครับเรายังอยู่กันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีกสองครับอย่างทางด้านทัพนกใหญ่พิฆาตได้ปิดดิวและเปิดตัวหัวหอกรายใหม่ครับเข้าไปร่วมทัพในช่วงเลกที่สองเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านชัยนาท ฮอร์นบิลนั้นครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของเซวานอัสจาเบรีครับกองหน้าจากเมืองเลยยูไนเต็ดเข้าไปร่วมทีมโดยศูนย์หน้าลูกครึ่งสวีเดนอิรักนั้นครับในวัย สามสิบสาม ปีครับเคยเล่นในเมืองไทยมาแล้วกับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นบางกอก เอฟซี เกษมบัณฑิต เอฟซี ระนองยูไนเต็ดลำปาง เอฟซี ภูเก็ตอันดามัน เอฟซี พิษณุโลกยูนิตี้และเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านเซวานอัสจาเบรีนั้นครับจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเอ็ดในการลงสนามให้กับชัยนาท ฮอร์นบิลในช่วงเลกที่สองของซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับและไปปิดท้ายอีกสองประเด็นครับของไทยลีกสามครับกับทางฝั่งของทางด้านกระรอกขาวกันก่อนครับได้จัดอาวุธหนักกันเลยครับได้คว้าทางฝั่งของดิเอโก้ โอลิเวราครับเข้าไปล่าสกอร์ให้กับทีมในเลกที่สองเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ดนั้นครับได้ประกาศเปิดตัวเลยเลยครับทางฝั่งของดิเอโก้ของนายจากตราด เอฟซีครับเข้าไปร่วมทีมเพื่อเตรียมลุยในศึกไทยลีกสามโดยศูนย์หน้าชาวบราซิลวัย สามสิบสี่ ปีครับเคยเล่นได้กับหลายสโมสรในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นนครปฐมยูไนเต็ดนครศรียูไนเต็ดชัยนาท ฮอร์นบิลและล่าสุดก็คือตราด เอฟซีเป็นทีมล่าสุดเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของดิเอโก้ โอลิเวราซิวาเลยครับถือเป็นนักเตะคนที่หกแล้วเลยครับของร้อยเอ็ด พีบีที่ได้เสริมทัพเข้ามาในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลสองพันยี่สิบสี่นี้เลยครับอีกหนึ่งประเด็นของการปิดท้ายข้อนี้ครับขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของปืนใหญ่พญาตานีครับอย่างทางด้านปัตตานี เอฟซี ได้ประกาศคว้าตัวกองกลางสาวพัฒประโยชน์ครับกลับมาช่วยทีมอีกคำรบอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านปัตตานีนั้นครับทีมในศึกไทยลีกสามโซนภาคใต้เลยครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางฝั่งของซากิรินตีกาสมเลยครับกองกลางหมายเลขสิบหกจากสโมสรเมโจยูไนเต็ดเข้าไปช่วยทีมในช่วงเลกที่สองเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านซากีนั้นครับหรือเรียกยาวๆก็คือซากิรินตีกาสมนั้นครับถือเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งล่าสุดลงเล่นให้กับเมโจยูไนเต็ดครับในศึกไทยลีกสามโซนภาคเหนือเลยครับและก็ทำผลงานในช่วงแรกๆกับทีมโดยการลงเล่นไปเจ็ดนัดทำไปสามประตูในอดีตครับเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสอง ครับเคยพาทีมปัตตานี เอฟซีเลยครับเข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกซึ่งปีนั้นครับทางฝั่งของซากีลงสนามไปทั้งหมดยี่สิบนัดตัวจริงสิบเก้านัดสำรองหนึ่งนัดยิงไปสี่ประตูโดยสำหรับเส้นทางการค้าแข่งของทางฝั่งของทางด้านซากีหรือซากิรินตีกาสมนั้นครับเคยค้าแข่งกับหลายสโมสรเลยครับในลีกสูงสุดของเมืองไทยอาทิเช่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบางกอกกล๊าสเอฟซีหรือบีจีปทุมเชียงรายยูไนเต็ดและล่าสุดกับเมโจยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ